เวลาว่างก็เลยน้อยวันไหนว่างวันไหนหยุดก็มาขายไก่ย่างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทิ้งอาชีพตัวเองนะครับผมเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่
เนี่ยที่เดิมด้วย
ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละ10 บาทจ้ะพี่เท่าเดิมเท่าเดิม10
ไม้ 10 บาท
บาท
ใหญ่มาก ตับเยอะมากค่ะ10 บาท คุ้มค่ะ
10 บาท สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับเรามาหาใครเป็นไปไม่ได้นอกจากพี่บีพี่โบนะครับที่ขายไก่ย่างนะครับผมหลายคนนะครับก็มีคอมเมนต์มาในช่องน้องเยอะนะครับผมว่ารวยแล้วดังแล้วเลิกขายไก่ย่างแล้วเหรอนะครับน้องยังไม่ได้เลิกขายไก่ย่างนะครับวันไหนที่น้องว่างๆนะครับหรือว่าน้องไม่ได้มีงานอย่างอื่นนะครับผมน้องก็จะมาขายไก่ย่างช่วยพ่อช่วยแม่นะครับผมแล้วก็เวลาเราเจอกันกับน้องโบเนาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
น้องก็จะได้แต่ระบายให้ฟังว่าเฮ้ยพี่คนเม้นถามเยอะมากเลยว่าหนูเลิกขายไก่ย่างเหรอทำไมทิ้งอาชีพตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับวันไหนที่น้องว่างจากภารกิจอย่างอื่นนะครับน้องก็มาขายไก่ย่างเหมือนเดิมนะครับวันไหนที่น้องไม่ว่างก็จะให้พ่อกับแม่มาขายแทนนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าร้านน้องอยู่กันกี่คนนะครับผมนี่
ค่ะ
เนี่ยนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าว่างก็มาขายถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้มาขายเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เราเปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตเราดีขึ้นแค่ไหนเราก็ต้อง ครองอาชีพเดิมไว้อยู่ดีก็ต้องขายอยู่ดีนะครับผมอย่าถามคำถามที่ว่ามันร้ายแรงกับความรู้สึกของน้องเนาะนี่นะครับน้องโบนี่นะครับนี่
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
นี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่
ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะครับไก่ย่างก็ยังขายเหมือนเดิมอันนี้พ่อนะครับ
คุณพ่อคุณ
อัน
อันนี้คุณ
พ่อ
นี้พ่อค่ะ
พ่อของน้องโบนะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คุณพ่อ
พ่อตาผมครับที่ชอบจิกตังแม่ยายครับ
<laughs> เหมือนพี่บีได้สูตรมาจากพ่อใช่ไหมเออ
อันนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะช่วงนี้
ก็ตั้งแต่ตี 5เลยครับตี 5มาเริ่มมาก่อเตา
ได้
ก็ไก่ออกก็ได้ประมาณ6 โมง6 โมงครับ
อืม
6 โมงถึง10
อ๋อขาย
โมงนี่น่าจะหมดแล้วครับ10 โมง11
อืม
โมง
จะขายในช่วงเช้าเนาะ
ครับแต่เช้า
ใช่ช่วงเช้า
ช่วง
เลยครับ
ค่ะ
เช้าอันนี้หมดประมาณเที่ยงไหมหรือก่อนเที่ยงอีก
น่ะ
ก่อนเที่ยงครับก่อนเที่ยงหมดแล้วครับ
ก่อนเที่ยงค่ะ
ก่อนเที่ยงก็หมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าขายดีมากๆช่วงนี้อันนี้มันเป็นอยู่ตรงหน้าตลาดเลยนะครับเป็นจุดที่คนเห็นเยอะรถผ่านเยอะนะครับผมประมาณนี้
ใช่
นี่ไก่ย่างไหนลองชิมดูดิ
ชิมเลยพี่ชิมเลย
ชิมเลยชิมเลย
กินตับ ชอบกินตับ
โอ้ย
เอากินตับ ลองกินดูกินดู
ตับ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 
เขาชอบกินตับไงตับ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 
อืมพี่ติชอบกินด่างหรือเปล่า
ชอบกินดาก
ดักอะไรดักอะไร
ลองดิทุกคน
<laughs> ดากไก่ดากไก่
น่ากินมาก อร่อย
มาจากไหนกันเนี่ยพี่
มาจากชลบุรีค่ะ
อื
ชลบุรีชลบุรี
ใช่
ม
แวะมากินไก่
อืม
เอาแล้วเมื่อคืนไปนอนไหนมาพี่
นั่นแหละ ฮะ
อืม
เมื่อคืนไปนอนไหนมาคะ
ก็นอนด้วยกันอยู่
ก็นอนด้วยกันอยู่เมื่อคืนยังไงจะถามแปลกๆ
เออ
<laughs> ก็ออกมาเมื่อเช้าพร้อมกันอยู่
เออ
เป็นไงพี่
อร่อยมากเลยค่ะ อืมหมักอร่อยมากตัวเองลองกินดู
ได้เหรอ
ได้
อันนี้ใครหมักครับเนี่ย
แม่ค่ะ
อ๋ออันนี้
อืม
บางวันก็แม่บางวันก็หนู
สูตร อ๋อบางวันก็โบเป็นคนหมักนะครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเรามีงานอย่างเงี้ยเราก็จะมาให้พ่อกับแม่ขายแทน
อื
อ๋อ
ม
ถ้าไม่มีงานก็มาขายเองแต่ส่วนมากจะเป็นพ่อกับแม่เพราะว่าหนูออกต่างจังหวัดบ่อย
อ๋อ
อืม
เพราะว่า ตอนนี้ก็เหมือนว่า น้องเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมชีวิตเปลี่ยนแปลงอีกแบบนึงแต่ว่ามันก็จะมีงานรีวิวเข้ามาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วไปรีวิวร้านอาหารนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวจะเป็นรีสอร์ทหรือว่าผับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้องออกงานเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ ใช่
อืม
เวลาว่างก็เลยน้อยวันไหนว่างวันไหนหยุดก็
อืม
มาขายไก่ย่างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทิ้งอาชีพตัวเองนะครับผมก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่
เนี่ยที่เดิมด้วย
ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละ10 บาทจ้ะพี่เท่าเดิมเท่าเดิม10
ไม้ 10 บาท
บาท
ใหญ่มากตับเยอะมากค่ะ10 บาทคุ้มค่ะ
10 บาท ไม่ได้แซ่บนะ
ใช่อร่อย
คนอื่นขายไม้ละ10 บาทแต่ตีพี่ขายไม้ละ20พอ
เพราะ
ก็คนสนิทกันไงคนรักกัน
อ๋อ
คนสนิทกัน
ราคาราคาสนิท
สนิทกันขายแพงขึ้น
เออ
อันนี้ไอ้ไม่แพงนะคนสนิทกันถ้าไม่รักจริงพี่ไม่ขายให้นะไม้ละ20 บาท
นี่ รู้ว่าพี่ตีมาพี่บีสับไก่ไว้ให้เลยกลัวแบบว่าเคี้ยวไม่ได้ไง
ใช่
โอ้ย
เหมือนสับ
มาจะบ้านเราแก่
ไม่ใช่
เนอะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แต่เหมือน
จริงเปล่า
ก็คือบางทีก็จะมีลูกค้าอ่ะอันนี้พูดตรงๆบางทีก็ลูกค้าน้องหมานะครับ
อ
ใช่
คนเขาเลี้ยงหมาเขาจะ
อ๋
ืม
เป็นโครงก็
อ
เนี่ย
ให้เราสับให้
อ
อ๋อ
ใช่
ืม
ขายทั้งอย่างสมมุติว่าบางคนที่เขามาถามว่า บางทีเขาบอกว่าซื้อไปให้หมาซื้อไปให้หมาบางทีคนอันนี้ผมจะพูดนะบางทีบางคนอ่ะเขากลัวว่าเฮ้ยคนจะมองว่าซื้อไก่ไปกินเองเหรอ
อืม เสียของ
อืม
อะไรเงี้ย แต่จริงแล้วเขาซื้อไปกินเองนั่นแหละ
อ๋อใช่ไหม
อ้าว
อ๋อ
อะไรวะ
แต่บางทีเขาบอกว่า
อะไรวะเนี่ย
ซื้อให้หมาแต่เอาข้าวเหนียวด้วย
ซื้อไปให้หมา อันนี้บางคนนะผมพูดถึงบางคนแต่เอา
อ๋อ
มา
ข้าวเหนียวด้วย
บางคน
บางคนอ่ะเขามาซื้อโครงไก่เงี้ยเขาชอบ
อ๋อ
เออ
กินนะแต่ว่าบางทีเขาแบบเขาเขินไงแบบ
เออ เขาเขิน
อ
อุ้ย
อ๋อ
กระดูกืให้หมาหรือเปล่าวะอะไร
ม
เออ
เงี้ยแต่ไม่
อ
ใช่
เป็นไรหรอกซื้อให้หมาซื้อให้คนหนูก็ได้เงินพี่ไม่เป็นไร
ืม
อ๋อ
อืม
ใช่เราได้เงิน
แต่จริงแล้วไม่ต้องอายนะซื้อมันก็กินอร่อย
อืม
ใช่
ใช่
เหมือนกันมัน
ใช่
มันก็กินมันก็อร่อยเหมือนกันแล้วก็กินอย่าง
ก็
ใช่
นี้มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
ของโปรดตีเลยนะโครงไก่อ่ะ
ใช่ของโปรดเลย
ใช่
ใช่
พูดตรงกันนี้แล้วก็โดยเฉพาะดากนะของโปรดมากเลยชอบดากชอบดาก
อืม ดาก ชอบดาก
หมายถึงดากไก่นะดากไก่ดากไก่
อืม
อืม
ร้านอื่นบางร้านใส่แค่4 ดากนะพี่ร้านหนูใส่5
อืม
ดาก6 ดากเลยนะหนูจะบอกให้
ใช่จริงๆร้านอื่นใส่บางร้าน3ด้วย
เออจริง
ใช่
3 ตูด 10อันนี้5 ตูด 10 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ๆใส่ห้าดากนะ
ข้าวเหนียวห่อละ5 บาท
อืม
มันหิวอ่ะเอ้ยกองสั่ง
จริงร้านอื่นเขาขาย10 บาทนะข้าวเหนียวอ่ะ
ใช่
5 บาทได้เยอะค่ะ
ร้านอื่นขาย10 บาทนะร้านนี้ขาย5 บาทจริง
เพราะว่าทุกวันเนี้ยข้าวมันแพงจริงๆเนี่ยเคยซื้อนะ10 บาทเนี่ยประมาณเนี้ยแหละ
อืม
แต่นี่5 บาทเองนะ
ใช่
โอเคทุกคนนะครับก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับที่ทุกคนถามมาเม้นมานะครับ
เอ้าโอ้โหจะรีบไปไหนแล้วยังโอ้โห
เอาเหรอ เอายังเหรอ
เอาก็ อิ่มแล้วไง
ก็อิ่มแล้วจะไปแล้วอิ่มแล้วกลับบ้านแล้ว
เอ้า รีบกลับไปไหนล่ะ
ฮะ
เออ
รีบกลับไปไหน
แวะมาตีเนียนแกล้งทำกินเฉยๆมากิน
มา
มากิน
เออ
กินมากิน
ใช่ไหม
มากิน
มาลองกินฟรีอ่ะ
ใช่มาหลอกกินฟรี
มากินฟรีนะ
ลูกค้ามาซื้อของมาพี่ซื้อไก่เหรอคะซื้อไก่ไหมคะ
โอเคทุกคน
ซื้อไก่ไหมคะซื้อไก่มาเลยค่ะ
มา
นะครับก็อยากให้
เอาอะไรคะ
น้องโบพี่บีฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยครับผมว่า
จ๋า ก็ที่ถามกันเข้ามานะคะว่าเลิกขายแล้วหรอยังขายอยู่ไหมตอนนี้ยังขายอยู่นะคะแต่ว่าบางวันถ้ามาก็อาจจะเจอพ่อกับแม่ไม่เจอพี่โบเพราะว่าพี่โบออกต่างจังหวัดทำงานนะคะแต่บางวันก็จะเจอบางวันก็จะไม่เจอ
ยังขายอยู่นะจ๊ะ
อยู่ที่ ตรงข้ามกับตลาดทรัพย์เจริญคลองเรือค่ะอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะมาช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ
ใช่ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ VIP ครับ
รอลูกค้า VIP
ครับ VIP